นี่เลยนะคะโกจิเบอรี่เก๊กฮวยใบเตย เบียร์ทำเสร็จแล้วผลิตเองทุกอย่างเลยค่ะ ฉลากก็ทำเองสติกเกอร์ทำเองนะคะ ซึ่งการที่เราทำเองอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงพิถีพิถันนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราจะควบคุมคุณภาพของสินค้าได้ แล้วก็เป็นการควบคุมต้นทุนที่ดีมากๆเอาละค่ะเดี๋ยวพี่เบียร์จะ พาไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ สมุนไพร 11 ชนิด ตอนนี้ขายดีมากเลยนะคะ เริ่มต้นจากเพื่อนๆด้วยกันนะคะ สั่งไปแล้วก็มีการบอกต่อปากต่อปากค่ะ ก็เป็นสมุนไพร 11 ชนิดนะคะ ใช้สำหรับต้ม มีส่วนช่วยในการดีท็อกซ์แล้วก็ดูแลสุขภาพ 11 ชนิดที่ว่านี้มีอะไรบ้าง นี่ ต้องลองซื้อไปดูไปชิมไปทานไปต้มลองดูนะคะ เอาละค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกช่องทางเลยที่สนับสนุนเบียร์นะ